ลิเวอร์พูลเชลซีเล็งลูกชายอดีตแข้งซัมบ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ เอาละหนึ่งในสุดท้ายทีมแรกพรีเมียร์ลีกก็ชนะ สี่ เกมรวดโดยยิงในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย เอาแล้วเมื่อลิเวอร์พูลกับนิยามแห่งชัยชนะในช่วงท้ายเกม ทีมแรกที่ทำได้ลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์ใหม่พรีเมียร์ลีกหวังจะคว้าชัยนัดล่าสุดในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงเมื่องานนี้นักของทางฝั่งบรูอิสติลนักข่าวจากเดลี่เมลสื่อของอังกฤษระบุว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีส่งแมวมองตามดูฟอร์มของโรบินโญจูเนียร์ลูกชายของโรบินโญโดยเขาลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของซันโตสไปแล้วมากถึงสามนัดลิเวอร์พูลกับเชลซีกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโรบินโญจูเนียร์ลูกชายของโรบินโญอดีตดาวเตะคนดังมาร่วมทีมตามการรายงานข่าวของโบรอิสติลนักข่าวจากเดลี่เมลสื่อของประเทศอังกฤษแข้งวัยสิบเจ็ดปีรายนี้เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของซันโตสโดยเขาเล่นเป็นกองหน้าและในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เจ้าตัวก็ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของซันโตสไปแล้วมากถึง สาม นัดเพียงแต่ว่าเป็นในฐานะตัวสำรองทั้งหมดเลยและก็ยังทำประตูไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป ทั้งนี้รายงานข่าวระบุนะว่าลิเวอร์พูลและก็เชลซีถึงขั้นส่งแมวมองพวกเขาไปดูฟอร์มของโรบินโญจูเนียร์ที่สนามมาแล้วหลายครั้งด้วยกันโดยเป็นที่เชื่อกันว่าโรบินโญจูเนียร์นั้นมีสัญญากับซานโตสจนถึงช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองนะ ลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกชนะไป สี่ เกมติดด้วยการยิงไปประตู สิบ นาทีสุดท้ายล่าสุดเฉือนเบิร์นลีย์ หนึ่งต่อศูนย์ จากจุดโทษของ Mohamed Salah ขึ้นจ่าฝูงเต็มตัวลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นสโมสรแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สามารถคว้าชัยชนะ สี่ แมตช์ติดต่อกันด้วยการยิงประตูในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันซึ่งทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลก็บุกคว้าชัยชนะในเกมพบกับทางด้านของฝั่งเบิร์นลีย์ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ จากจังหวะการยิงจุดโทษของ Mohamed Salah นาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ส่งผลให้พวกเขานั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ สี่ เกมรวดและกลับขึ้นไปรั้งจ่าฝูงด้วยการมีทั้งหมด สิบสอง แต้มเต็มโดยสำหรับชัยชนะในแมตช์นี้นอกเหนือจากจะได้ สาม แต้มแล้วลิเวอร์พูลยังกลายเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สามารถจะคว้าชัยชนะ สี่ แมตช์ติดต่อกันด้วยการยิงประตูในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของเกมโดยผลงานยิงประตูช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของเกมในช่วง สี่ แมตช์แรกของลิเวอร์พูลนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ชนะบอร์นมัธไป สี่ต่อสอง เฟเดริโก เคียซ่านาทีที่ แปดสิบแปด โมซาร่า เก้าสิบ บวก สี่ ชนะนิวคาสเซิล สามต่อสอง ริโอ เอ็นโกโมฮานาทีที่ เก้าสิบ บวก สิบ ชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ โดมินิค โซบอสไลนาทีที่ แปดสิบสาม และก็ชนะเบิร์นลีย์ หนึ่งต่อศูนย์ โมซาร่านาทีที่ เก้าสิบ บวก ห้า ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อลิเวอร์พูลได้สร้างประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหลังจากที่โชว์ฟอร์มสุดหินในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมล่าสุดที่บุกไปเฉือนเบิร์นลีย์ด้วยผลบอลสด หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของ Mohamed Salah ซึ่งซัดจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า พาทีมแชมป์เก่าคว้า สาม แต้มสำคัญที่เทิร์ฟมัวร์โดยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยังคงอยู่ในช่วงที่เป็นเริ่มต้นนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนั้นได้สร้างนิยามใหม่ในการเอาชนะคู่แข่งขึ้นมา หากเขากลายเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่เก็บชัยชนะได้ สี่ นัดติดต่อกัน ด้วยการทำประตูในช่วง สิบ นาทีสุดท้าย หรือช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นี่คือสิ่งที่สะท้อนความนิ่ง สภาพจิตใจอันแข็งแกร่ง และก็ ดี เอ็น เอ ของผู้เล่นและผู้ล่าอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากเกมเปิดฤดูกาลเมื่อหงแดงทำท่าจะสะดุดแต่เฟเดริโก เคียซ่ากับโมซาลาห์ก็มายิงคนละหนึ่งเม็ด ช่วงท้ายพลิกเชือดบอร์นมัธไปอย่างระทึก ก่อนที่เกมถัดมาจะยิ่งดราม่าหนักขึ้นไปอีก เมื่อดาวรุ่งวัย สิบหก ปีอย่างบริโอ เอ็นโกโมฮา ก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ในการซัดประตูชัย นาทีที่ สิบ ในการบุกชนะนิวคาสเซิล จากนั้นโดมินิค โซบอคสไลด์ได้ขีดความเชื่อเนี่ยให้กับทางทีมชัดเจนกันอีกครั้ง เมื่อซัดฟรีคิกสุดสวย นาทีที่ แปดสิบสาม ดับความหวังอาร์เซนอลในศึกบิ๊กแมตช์ที่แอนฟิลด์และล่าสุดดูเหมือนว่าเบิร์นลีย์กำลังจะทำให้ลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นแต่แล้วจู่ๆฮันนิบาลทำให้ทีมเสียจุดโทษสุดดราม่าจากจังหวะแฮนด์บอลและก็เป็นซาร่าที่แสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันโดยการสังหารจุดโทษได้แบบเด็ดขาดในครั้งนี้ก็ตามที โดยดราม่าอาจจะเป็นคำที่ใช้ได้ดีแต่สิ่งที่สะท้อนจากชัยชนะเหล่านี้คือนิยามการไม่ยอมแพ้ลิเวอร์พูลในยุคของสล็อตเองกำลังแสดงให้เห็นนะว่าพวกเขานั้นมีทั้งคุณภาพเชิงแท็กติกและก็หัวใจนักสู้ที่จะก้าวไปถึงแชมป์ได้อีกครั้งในฤดูกาลยังอีกยาวไกลแต่ทุกทีมยังคงรับรู้และว่าการเจอกับลิเวอร์พูลเกมมันคงจะไม่จบง่ายๆจนกว่าจะได้ยินเสียงนกหวีดสุดท้ายในครั้งนี้ดังเข้ามาในหูนั่นเองนะ เอาละยังไงเมื่อความเคลื่อนไหวหลังจากที่หงแดงลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเบิร์นลีย์ไป หนึ่งต่อศูนย์ คว้าชัยไปสี่นัดรวดเก็บเพิ่มไป สิบสอง แต้มขึ้นนำไปจากฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษทันทีล่าสุดมีการเปิดเผยสถิติบอกว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่คว้าชัยชนะสี่นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกด้วยการได้ประตูชัยในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายหรือหลังจากนั้นเรียกว่าชนะบอร์นมัธประตูชัยนาทีที่ แปดสิบแปด ชนะนิวคาสเซิลประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบ บวกสิบ ชนะอาร์เซนอลประตูชัยนาทีที่ แปดสิบสาม และก็ชนะเบิร์นลีย์ประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบ บวกห้า ในครั้งนี้ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งลิเวอร์พูลคว้า สาม คะแนนสำคัญในช่วงทดเจ็บจากผลงานของ Mohamed Salah ที่ซัดจุดโทษเฉือนชนะเบิร์นลีย์ได้ หนึ่งต่อศูนย์ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาโดยเกมนี้เจ้าบ้านเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและเกือบประสบความสำเร็จแต่ว่าความผิดพลาดของฮันนิบาลเบมบรีที่ทำแฮนด์บอลในเขตโทษส่งผลให้พวกเขาต้องพบกับหายนะในเกมเกมนี้ เริ่มกันที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ประตูชัยช่วงท้ายเกมอีกแล้ว ลิเวอร์พูลลงสนามในเกมลีกไปแล้วมากถึง สี่ แมตช์แต่ว่าฟอร์มยังไม่ค่อยน่าประทับใจมากสักเท่าไหร่นัก แม้จะสามารถเก็บชัยชนะได้เรียบวุฒแต่ว่าทุกเกมที่พวกเขาต้องลุ้นกันแบบรากเลือดกว่าที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ ซึ่งก็ทำให้สาวกเดอะคอปใจหายใจคว่ำพอสมควร ตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นที่ชนะบอร์นมัธพวกเขาก็นำไปก่อนถึง สองต่อศูนย์ แต่ก็โดนไล่ตามตีเสมอ สองต่อสอง และกว่าจะได้ประตูขึ้นนำกันอีกครั้ง ต้องรอจนถึงนาทีที่ แปดสิบแปด จากเฟเดริโก เคียซาและประตูตอกฝาโลงจาก Mohamed Salah นาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ เช่นเดียวกับเกมที่เฉือนชนะนิวคาสเซิลสถานการณ์เหมือนทุกอย่าง และมาได้ประตูชัยจากบริโอ เอ็นกูโมฮา นาทีที่ เก้าสิบบวกสิบ ขณะที่แมตช์สอยอาร์เซนอลประตูชัยจากฟรีคิกสุดงดงามของโดมินิค โซบอสไลซึ่งก็เกิดขึ้นนาทีที่ แปดสิบสาม และล่าสุดนั้นเบอร์นรีก็ต้องรอประตูจากจุดโทษของบังโม นาทีที่ เก้าสิบบวกห้า แน่นอนว่าชัยชนะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ และก็เติมเต็มความสุขนี้ให้กับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูล แถมบางคนบอกว่านี่คือสัญญาณของทีมที่จะเป็นแชมป์ แต่ฟอร์มโดยรวมแล้วหากยังไม่สามารถยกระดับทีมได้มากกว่านี้ เมื่อต้องพบกับทีมใหญ่หรือว่าทีมที่มีจังหวะสวนกลับเฉียบคม งานนี้บอกได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลมีสิทธิ์น้ำตาร่วงได้เลยนะ ตอนนี้โค้ชอาร์เน่ สล็อตมีโจทย์สำคัญที่ต้องแก้ไขให้จงได้ ทั้งการดึงศักยภาพที่แท้จริงของฟลอเรียนเวียตออกมาให้ได้ไวที่สุด การสร้างแนวรุกที่อันตรายและก็เฉียบคมมากกว่านี้ และการเล่นที่คงเส้นคงวา เพราะหากยังทำไม่ได้การป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกคงยากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว ต่อมาข้อที่สอง เกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่น โดยกันนี้หลังจากที่ทีมเสียประตู สอง เกมแรกตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถเก็บคลีนชีทสองแมตช์ติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นสิ่งที่แฟนบอลหงแดงอยากจะเห็นเป็นอย่างมาก เพราะนั่นเป็นการแสดงให้เห็นว่าทีมเกมรับของทีมนั้นเริ่มวันดีวันดีคืนขนาดไหน หลายคนอาจจะคิดว่าเบิร์นลีย์เน้นตั้งรับ แล้วก็แทบไม่มีโอกาสจะเปิดเกมรุก แต่หากมองภาพรวมจะเห็นว่าทุกอย่างทุกจังหวะที่เจ้าบ้านเปิดบอลโด่งเข้ามานั้นเฟอร์จิล ฟาน ไดจ์และก็อิบราฮิมา โกนาเต้สามารถดักสกัดได้หมดเลย ทำให้อลิสันเบเกอร์ไม่ต้องเจองานหนักอะไรมากมาย การที่คู่เซนเตอร์แบ็กสามารถเล่นได้เข้าขากันมากยิ่งขึ้น ยิ่งทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นรู้สึกอุ่นใจ ที่สำคัญทั้งสองยังช่วยดันเกมขึ้นมาเล่นในแนวรุกทำให้เดอะเรดสามารถกดดันเบิร์นลีย์ไม่ให้ขึ้นเล่นสวนกลับในครั้งนี้ได้มากมายนัก ตอนนี้สาวกเดอะคอปเองก็คงคาดหวังว่าแนวรับของทีมจะเล่นได้อย่างแข็งแกร่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ และถ้าหากว่าปรับรูปเกมให้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น ลิเวอร์พูลจะเข้าสู่โหมดสมบูรณ์แบบ และก็จะอันตรายยิ่งขึ้นกว่าเดิมในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สาม รถบัสเต็มเทิร์ฟมัวร์ เมื่อสกอตต์ ปาร์เกอร์รู้ดีว่าการที่เล่นเกมกล้าได้กล้าเสียกับลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิทธิ์ที่ทีมของเขาจะโดนยำเละเหมือนสมัยที่เคยโดนหงแดงลิเวอร์พูลทุบยำไปถึง เก้าต่อศูนย์ ตอนที่คุมบอร์นมัธเมื่อปี สองพันยี่ ยี่สิบสอง ดังนั้นการเล่นเกมรับแบบอดทนจึงเป็นแท็กติกที่เรียกว่าดีที่สุดแล้ว แผนของปาร์เกอร์คือถือว่าสมบูรณ์แบบมากเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถเจาะเข้าไปสร้างความอันตรายในกรอบเขตโทษของพวกเขาในครั้งนี้ได้เลย แถมยังมีโอกาสสวนกลับในบางจังหวะซึ่งก็ทำให้ทีมเยือนต้องปั่นป่วนเช่นเดียวกันแม้ช่วงที่เหลือ สิบ คน พวกเขายังคงตั้งรับแบบเหนียวแน่น น่าเสียดายที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลจากทำแฮนด์บอลในเขตโทษช่วงทดเจ็บทำให้ทีมต้องเสียจุดโทษและกลายเป็นประตูที่ทำให้พวกเขาต้องพบกับความพ่ายแพ้ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในเกมที่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้นั่นเองครับ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ